ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ
สนับสนุนโดย นมตรามะลิ ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานยอดขายอันดับหนึ่ง
เชิญค่ะคุณ
ได้จ้าเจ้าของบ้านนำหน่อยเลย
นำเลยค่ะ
ประตูยังมีจะมีวันพีชด้วย
นี่
นางชอบ
อ้าว
นี่บ้านตัวเอง
เขาอุตส่าห์แปะ
นี่บ้านตัวเอง
โอ้แล้วกระจกแข็งด้วย
เล่น เล่นจริงนะค่าแป้งติดเลยเล่นจริง
ก็คือเต็มที่
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของออฟฟิศ
อ่ะ ความออฟฟิศ
เพราะว่าเราทำธุรกิจมีอาหารเสริมมีอะไรหลายอย่างด้วย
นี่ห้องอะไร
ก็จะมีไปไหนอะ
พี่ชมอันนี้มันมีความเป็นห้องเสื้อผ้าเยอะได้
นี่เธอไม่มาออฟฟิศก่อนเหรอ
อันนี้ก่อนก็ได้
ไม่อันนี้เลย
เนี่ยเดินเพ่นพ่านหน้าเอาเชือกมาคล้องไว้ก่อนนะ
นี่คืออะไรอ่ะนี่คือเสื้อผ้าส่วนตัวเหรอ
เสื้อผ้าส่วนตัวใช่
ทำไมมันใหญ่อลังการขนาดนั้นน่ะ
ก็คือห้องนี้จริงๆแล้วก็ทำไว้แบบว่า ทำแบบขายของเป็นขายของมือสองในไอจีด้วย
ตังโมตังโม อ๋อได้แค่นี้
เก่งมาก
น้องแตงโม
อันนี้คือเสื้อผ้าพี่ชมพู่เองแล้วขายต่อ
อุ้ย
ใช
ครับหรือว่า
อยากกิน่น้อง
ค่ะเพราะว่าผู้หญิงอะเวลาซื้อเสื้อมาเป็นใส่ออกงานอะ
เอามันใส่ได้ครั้งเดียวเสียดาย
บางทีใส่ได้ครั้งเดียวแล้วบางทีก็แบบว่าหลายคนก็มีปัญหาเหมือนกันดาราหลายคนก็เลยจะเหมือนจะฝากเราขายบ้างก็มี
อ๋อเราก็ขาย
มีโชว์รูมของนางใส่ชุดอลังการแล้วเป็นมุ้งลวดมุ้งลวดอยู่ตรงนี้
เพราะตอนแรกอะป้ายด้านหน้าไม่ได้ปิดไงก็จะเป็นกระจกเปิดเหมือนห้างใช่แต่พอเราดึงป้ายขึ้นมาข้างหน้าก็จะไม่ค่อยเห็นละแต่ตอนกลาง
อ๋อแล้วก็จะโชว์เสื้อผ้าข้างบน
เออ
คืนก็แอบหลอนนะ
จริงๆหน้าเราเป็นอย่างนั้นนะ
ทีตอนคืนเลิกงานดึกๆขึ้นมาแล้วมันเป็นเงาๆอะ
ปิงปองถ้าเล่นชนกระจกฮาเลยฮาแน่นอนเพราะชมพู่เปิดเล่น
หรอ
อย่าเลย
ไปแล้วลอง
เดี๋ยวตาแตกอะเด็ก
ถ้าลองเป็นมาร์กเล่นนะมันจะมีมุกเยอะเหมือนกันนะ
มาจะชนกระจกเหรอเดี๋ยวพี่บังให้
ไม่ เธอเริ่มคิดอยากลองชัก
อันนี้ได้กว่า นั่นไง
ใจ
มันเอาแล้วมันเอาจิ้นแล้ว
เขิน
มันเอาผัดอ้าวไอ้นี่
เล่นเองเขินเองไปละ
เขาเป็น
เด็กๆเด็กๆบอกแฟนพี่ออกไปข้างนอกก่อนลูก
มันหูแดงอีกแล้ว
หูแดงเหรอ
มุมขวาไอ้บาส
มาร์ทแค่หูแดงนะพี่เนี่ย
ไม่เอาสิไม่เอาสิพี่จอม
พี่นี่ตาแดงเลย
เพราะว่ามันไม่ตื่นเต้นเหมือนก็แดงที่ตา
เขินเหมือนกัน เอามาคุยเรื่องห้องนี้กันต่อ
อ่ะห้องนี้เรื่องฝั่งโน้นเสื้อผ้าเยอะมากจ้า
ดูเสื้อผ้าดีกว่าดูสไตล์ ทำร้านอาหารร้านเสื้อผ้าแล้วนี่ออฟฟิศคือทำออฟฟิศอะไรอ่ะ
ตรงนี้ก็คือก็ทำบัญชีระบบของร้านด้วยก็เวลาแบบปิดยอดปิดอะไรก็มานั่งตรงนี้แล้วก็ทำอาหารเสริมตอนนั้นทำเกี่ยวกับบำรุงตับอะค่ะก็จะมีพวก
อืม
call center วันที่เราออกอากาศอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าก็รับโทรศัพท์จัดจดยอดอะไรกันตรงนี้ก็ส่งของแพ็คของกันไป
อืม
แล้วอนาคต
โอ้ยกิจการเยอะไปไหมเนี่ย
โอ้ขยันมากเลยอ่ะดีจัง
ก็ทำเขาบอกว่าต้องมีเงินเข้ามาหลายๆทางไม่ได้เดี๋ยวตอนแก่แล้วลำบาก
อ่า เราไม่ plan ไว้จะมีแต่งงานมีลูกเนี่ยครับ
ก็คิดเหมือนกันเพราะว่าเขาอยากมีลูก จะช่วยต่อแขนต่อขาไหม
แต่ คืออะไรต่อแขนต่อขา
อุ๊ยเด็กน้อยอะ
เด็กน้อยเธอไม่รู้แล้วมันต้องประกอบร่างไง
เด็กน้อย เด็กน้อยหอยสังอะ
อืม
เด็กน้อยเวลาแบบจะมีลูกก็ต้องมีคนแบบต่อแขนต่อขา
ประกอบให้
ก็ต้องช่วยกันหลายๆคนเดี๋ยว
อ๋อช่วยอ๋อเป็นอ๋อเปรียบเปยเปรียบเปย
เออ
เดี๋ยวนิ้วไม่ครบ
อ่า
เออมันก็ต้องเติมไปหลายๆงาน
โอ้ใช้คำนี้น่ารักเลยเนาะมันดูแบบน่าเอ็นดูเลยต่อแขนต่อขา
เนาะ น่ารักไหมไปต่อแขนต่อขากันเนี่ย
มึงจะให้เขาพูดเขาว่าหรือไงโอเคไหม
<laughs>
เผ็ด
เผ็ดไงข้างล่างสไปซี่ไงวาซาบิ
อ๋อ นั่นแหละนี่ก็เป็นโซนออฟฟิศก็จะเก็บพวกอุปกรณ์บินเบิลอะไรอย่างเงี้ยก็ไว้ที่นี่
เออ บินเบินอะไรต่างๆ
อืม
เอกสาร
เออนี่
อ่าไหนๆพูดถึงเรื่องแฟนแล้วถามหน่อยเวลาเราแบบ
ค่ะ
มุมที่เราอยู่กับแฟนพี่ชมพู่แบบเป็นยังไงเราตลกใส่เขาหรือว่ายังไง
เป็นคนตลกไหมก็ไม่ได้ตลกแบบว่าจริงจังเหมือนเล่น5 4 3 2ในรายการอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะเป็นคนชอบทำให้เขายิ้ม
อืม
อารมณ์ดีไหมอารมณ์ดี
ชอบแกล้งอะแหละเพราะว่าแฟนจะเป็นคนไม่ค่อยพูดไงแล้วเราก็เลยเขาชอบอำเขาเหมือนอยู่บน
เออ
ไป
เครื่องบินเงี้ยว่าเครื่องลงเขาไม่ให้เปิดเครื่องอะไรเงี้ย
เออ
นางก็ชอบแบบว่ารีบเปิดไง
เปิดก่อนเปิดก่อน
เราก็ฟ้องแอร์เลย น้องคะน้องก็เนี่ยเปิดโทรศัพท์แล้วเนี่ยเขาแบบเอ้า
แล้วนั่งยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง
เราก็เขินบอกเขาทำไมอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ปีเออ
นึกออกว่าชอบ
เออเออ
เขาเป็นคนยิ้มยากเราก็เลยชอบแบบเป็นความสุขถ้าเขายิ้มอ่ะแล้วเรามีความสุขแล้วเขาก็จะขำอะไรอย่าง
อ่า
ใช
เงี้ย
เออแล้วก็รู้จักกันมานานยังครับสมมติ
่
รู้จักจริงๆอ่ะ
ตั้งแต่คบกัน
จริงๆเห็นกันมา10 ปีแล้วตั้งแต่เข้าก่อนบ่ายเลยก็เขาก็อยู่เขาเป็นหลานอาเป็ดเชิญยิ้มไง
คุณมีแผลฉันมีแผล
อืม
เราสองคน
แผลเก่า
แผลเก่าขวัญเลียม
เออ
เลียมเลือทนแล้วนั่นเป็นเงี้ย คิดจินตนาการถึงอะไรอยู่ในหัวกู
นั่นไง
ตามไม่ทันเลยเมื่อกี้
คือคิดไปถึงไหน
กำลังมองว่าเราก็เล่นเรื่องนั้นใช่ไหมตอนที่ขวัญกระเรียมขี่เราอยู่อ่ะ
มาอีกแล้ว
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรตัวอะไร
เป็นนกเพนกวิน
นกเพนกวินมากกว่าเออ
น่ารักเป็นนกเพนกวิน
มันอะไร จะช้อนหน้าไป
อุ้ย เป็นคนขี้ตกใจแล้วรู้แล้วมัน
ได้ยังไง ไอ้ที่ตกใจเออ
ได้จุดแล้ว
ไม่ได้ผู้ชายหยาบคายไม่ได้ ไม่เอาไม่เอากำลังจะหาย
โอเค
มันกำลังจะหายมันกำลังจะเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นเยอะแล้วแบบพยายามทำสมาธิเพื่อทำรายการสดไง
เออหายไป
อืมมันไม่ได้เนาะ
กลัวหลุดออกอากาศไง
อืม
พอแล้วนะ
อ่ะโอเคโอเค
เก่งเลยทีนี้
เออ
อันนี้เราก็มั่นกันแล้วแล้วเรามีแผนจะแต่งงานเร็วๆนี้ไหม
มั่นกันแล้วจะแต่งงานเมื่อไหร่
เออ
เอาไงดีอะเตง
เอ้ยตายแล้ว คุยแมนก็ได้ตกใจ
ก็รอพร้อม
ได้นะลองสักเวอร์ชันไหมลองมาจีบมาจีบดิ
หมดเลยอ่ะ ไหนลองครับดิลองครับดิ ว่าไงครับ
ยืนหน้านะนั่งก่อนเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นั่งก่อนเปล่า
นี่หนังน่ากลัว
ไม่นั่งเหรอไม่นั่งเหรอตบอีก ศอก ก็คือได้อยู่อย่างนี้จริง
มีความแมน
อยู่ได้ไม่นาน
ไม่จริงๆถามว่ามันเป็นแบบมั่นจริงจังไหมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเป็นวันที่เราทำบุญลาแล้วผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาอาเป็ดมา
อืม
อืม
พ่อแม่เรามาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยบรรยากาศมันได้เว้ยบรรยากาศมันได้
แล้วเขาไปแอบทำแหวนเพชรมาให้คือเพื่อนเขาว่าทำโรงงานเกี่ยวกับเพชรแล้วเขาก็ไปเลือกเพชรนู่นนี่แล้วเขาก็นั่งออกแบบเองโดยที่เราไม่รู้ว่าจะมาเซอร์ไพรส์
วาย
ไออันนี้ป่ะครับ
ใช่อันนี้แหละนางก็ออกแบบอะไรของนางไปนู่นนี่นี่นั่นพอวันนั้นเขาก็แอบมาแบบ
สวยงาม
พอทุกคนอยู่ครบก็ขออนุญาตนะคะ จะได้บอกก็ทำแหวนให้พูดแล้วก็เหมือนขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวว่าแบบ
อืมอุ้ยน่ารัก
จะดูแลกัน
โอ้แล้วคนเยอะนั้นก็กล้าพูดออกมาได้น่ารัก
เราก็เลยไปแอบทำคืนให้นาง
อ้าว เหรอ
ก็ไปทำคืนให้นางแล้วกลายเป็นแบบว่าพอเราคุยกันว่าถ้าวันแต่งเราจะเปลี่ยนแหวนอะไรอีกไหมเราก็ไม่แล้วล่ะเพราะเราไม่ได้ค่อยยึดเรื่องวัตถุไงมันก็เหมือนแบบความสุขทางใจก็พอแล้ว
เออ อ่ะในเมื่อวันนี้เราอยู่กับพี่ผู้แล้ว
แล้วยังไงคะ
แล้วตอนเนี้ยจุฑาเนี่ยนางอะผันตัวมาเป็นสายตลกแล้วคือตอนนี้ตลกกว่าชาวบ้านแล้วเนี่ย
ฝึกอยู่ฝึกอยู่
คือนางฝึกแล้วแล้วหนูก็ต้อง turn ไปสายสวยสายสวย
อยากเล่นตลกเหรอ
ใช่ครับสอนหน่อยนะแบบ
ก็ตลกพื้นฐานจริงๆก็อย่าเพิ่งไปแบบว่าจะต้องเป็นเรื่องเป็นราวมาก
อืม
ต้องฝึกช็อตก่อน
ช็อตคือยังไงจังหวะมันเป็นยังไง
อืม
คือตลกมันต้องมีจังหวะช็อตมุกอะ คือแบบเหมือนแล้วใครพูดอะไรจะแบบว่า อะไรอย่างเงี้ย
อ จังหวะที่หนึ่ง
แต่ถ้าอย่างนี้มันจะธรรมดาไง
อ๋อ
เออ
มันต้องช็อต3ชั้น
ปึ้ง
ยังไงยังไง
เราไปใครผ่านมาแบบว่า
ฮะ เลอเออฝึกด้วยฝึกด้วย
คนหน้ามืด
อ่ะลอง
อ่ะ
ต้องเล่นมาดิ
ไว้พดเพชรตะพืช
เฮ้ย
น้อยน้อยน้อยไป
เอาใหม่
เหรอมันต้องอย่างนี้
เยอะอีกต้องอีก
ไว้พดเพชรตะพืช เออจังหวะได้ยังจังหวะได้ยัง
พอได้พอได้ ทำน่ารักอ่ะ
มันแบวเนาะ
เราดีกว่า
อุ้ย
ลองซิลองสะบัดแล้ว
อ่ะลอง
ไว้พ้นไปแต่พื้น
มันเป็นน่ากลัวอีกมันเป็นตลกอีกเป็นน่ากลัวเป็นน่ากลัว
อยากฝึกมุกเนี้ยมุกสวดมนต์อ่ะพี่คนหนึ่งที่สวดมนต์อ่ะ
อนันตปัจเจเยเหรอ
เออทำไงให้ฮาผมชอบมุกนี้มากผมฮาตลอด
มันเป็นแค่คำมาดิมันไม่มีท่ามันก็แค่อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอ
ปัด
อาปาจะเทเทเท
ปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืด
อ่ะอันดับแรกเราต้องมี character ของความเป็นหมอผีด้วยอยู่ในนั้นก็คือ
อ๋อมีหนวดมีหนวด
ต้องเป็นหลังคอมนิดนึงมีความเป็นหมอผีเริ่มใส
อนันตปัจ
วัน
อนามาปัจเชยปฏิเทเทนาอปัจจยาอปฏิกึดเอายัง
จเยอปติเทเทนา อปัจจยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปัตติ
อปัจจิคืออปฏิกึดกึดกึด
อันนี้พอได้พอได้
เหมือนเพลงน่ารักน้องออกมาแบบอ่ะนะนะ
อ่ะลอง อนามาปัจจเย
ใจเยอาป
จเยอปติ
ปฏิ
ตเท
เท
เทเท
เท
เทนา
นา
นา
อ
อ
อาปัจ
ปัจจ
ปัจจ
ชยา
ยา
ยา
อาจจะเทเทคืออาปัจชยอาปตะเกตเกตเกต
อปติเทเทคือ ออกไปออกไปเลยนี่
ไม่ใช่หมอผีแต่เป็นผีที่เข้าหมออีกที
ใช่
โอ้ย
มีมุกหนึ่งที่ฟัน
นี่แหละ อุ๊ยจับมือ
อีกมุกหนึ่งที่ฟันแล้วเหนื่อยอ่ะ
ฟันแล้วเหนื่อย
ที่แบบ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
แต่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 
ได้เลย
มันต้องเหนื่อยอันนี้เอามาใหม่
อันนี้เหรอ
ให้นางเทรน
1 2 3แต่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  แต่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  แต่แต่
เหนื่อยจริงแล้วพอเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
เฮ้ยดีได้แล้วเนี่ย
ได้ไหมฮาเนื้อเนี้ย
เดี๋ยวเอาน้ำ
เอออันนี้ได้
ใช่ลูกผีก็ฮา
เดี๋ยวเอาน้ำบัตรมาด้วยเดี๋ยวจ้างเล่นหมูกระทะ โอ้ยพักก่อนไหม
ได้เดี๋ยวช่วงหน้าเราปิงปองจะทำอาหารคืน
ทำให้พี่กินเหรอ
ใช่
ใช่เป็นการเวนคืนสิ่งที่พี่ให้มา
เด็ดมาก
เป็นการเวนคืนซะด้วยเหมือนเรียกคืนที่
ใช่ ก็คือวันนี้ทำยำขนมจีน
อุ้ยชอบ ผักเยอะด้วย
ใช่อร่อยเดี๋ยวเราไปทำกันกับช่วงรสมือไม่งงงเตอเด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 อ
เออดีดีดี เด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  ก็กัดกล้วยหอมแล้วก็กลืนกล้วยน้ำว้าหรืออะไรเงี้ยให้มันออกไปไล่
มา
อ๋อเรานึกว่ายัดเข้าไปแล้วแบบเขี่ย
ไง โอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหท่าโอ้โห
ขึ้นบ้านระวังปลวกขึ้นบ้านนะจ๊ะ